บทเรียนนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องการเช็คสถานะบัญชีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบัญชีTikTok ของช่องเรานะครับ ก็ให้เราเข้าตัวหน้าช่องของเรานะครับ เสร็จแล้วก็กด TikTokshop หรือว่าเยี่ยมชมเนี่ยครับ คือถ้าหน้าตามันเปลี่ยนไปปกติมันก็จะประมาณนี้ครับ มันจะกดอยู่ที่เดิมนะ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาแล้วให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จริงๆก็คือหน้าเครื่องมือแต่ว่าให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดอยู่ใกล้ๆกับแรงบันดาลใจลงมาสุดเนี่ยก็จะมีสถานะบัญชีให้เรากดเข้าไปดูได้เลยนะตัวสถานะบัญชีเนี่ยก็จะแจ้งหัวข้อในการละเมิดนะ เช่นอันนี้ก็จะมีประวัติเก่าว่าเป็นตัวอย่างนะว่าถ้าเคยละเมิดนี่ก็จะโดนหักกี่คะแนน ซึ่ง การละเมิดแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์หรือว่ายื่นตั๋วนะครับในการ คล้ายๆอุทธรณ์ตัวเองเนี่ยเพราะว่าการละเมิดบางอย่างเนี่ย AI จะเป็นการตรวจสอบ โดยอาจจะมีข้อผิดพลาด แล้วก็อาจจะหักคะแนนคลิปไปก่อน ซึ่งถ้าคลิปเราเนี่ยไม่ได้ผิดจริงนะ เราสามารถที่จะยื่นโต้แย้งนะครับ ได้ ซึ่งในการหักคะแนนละเมิดเนี่ยก็จะมี ว่ากี่คะแนนเนี่ย จะโดนจำกัดเรื่องอะไรนะ ซึ่ง9ถึง0ถึง8เนี่ยยังไม่โดนอะไร9ถึง11 ก็ถ้าบัญชีถูกจำกัดก็จะไม่สามารถโปรโมท สินค้าในพื้นที่แสดงสินค้านะวิดีโอไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะไม่สามารถที่จะไลฟ์ได้นะ คุณได้ละเมิดนโยบายหลายครั้งบัญชีถูกจำกัดไม่ให้โปรโมทสินค้านะ1วัน นะถ้าทำหลายครั้งก็จะโดนไม่ให้โปรโมท สินค้าแล้วก็โดนจำกัดอย่างเงี้ยก็คือคล้ายๆว่าเราโดนปิดกั้นนะเราลงคลิปไปเนี่ยคนเริ่มมองไม่เห็นแล้ว ถ้ามันโดนเยอะเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะโดนปิดบัญชีนะซึ่งเราปั้นช่องมาเนี่ยช่องในการปั้นเนี่ยกว่าคนติดตามจะเป็นแบบหลักหลายพันคนเนี่ยใช้เวลาซึ่งถ้า ทำคลิปทั้งทีเนี่ยหรือว่าไลฟ์เนี่ยให้เราระวัง ในการที่จะโดนหักคะแนนถ้าเรามาเช็คเนี่ยคะแนนมันสุ่มเสี่ยงเราอาจจะต้องดูว่าเราผิดนโยบายเรื่องอะไรแล้วก็ไม่ให้ทำซ้ำอีกนะเพราะการที่เราทำซ้ำอีกเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ คะแนนหักมาก มากกว่า คือมันบางข้อมันอาจจะหัก3แต่ว่าถ้าเราทำผิดบ่อยๆมีโอกาสที่ บัญชีจะโดนปิดทั้งที่คะแนนเรายังไม่ได้ถึง24คะแนนนะ การละเมิดเนื้อหาเราถ้าเรามั่นใจว่าได้ผิดกฎเนี่ยให้อธิบายนะก็คือเรากดคำร้องไม่ได้รับการอนุมัติอันนี้ก็คือเราถ้าเรา สมมุติว่าโดนเรื่องละเมิด คลิป ไม่มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนถ่ายเอง 100% นะ มีการ พากย์เสียงเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะอุทธรณ์ไปได้เลยนะมีโอกาสผ่านแต่ว่าถ้ามันผิดอยู่แล้วเนี่ย คือส่วนใหญ่มันจะเป็นคนตรวจนะซึ่งถ้าผิดก็คือผิดส่งคำร้องไปมันก็จะ ไม่ผ่านนะครับผม แล้วก็ <coughs> ความเชื่อนะ ที่บอกว่าโดนหักคะแนนครบ 24 ถึงจะโดนจำกัดตะกร้าถาวรนะจริงๆมันไม่ใช่ซะทีเดียวนะ กรณีที่เราทำผิดกฎ TikTok ซ้ำซากเนี่ยเราอาจจะโดนปิดช่องหรือว่าถอน ตะกร้าหน้าช่องนะถอนการเป็นนายหน้าเนี่ยถาวรนะโดยที่คะแนนช่องเนี่ยไม่ได้โดนหัก เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาบอกว่า 24 คะแนนเนี่ยครบแล้วโดนปิดช่องเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่จริงนะคือมันอาจจะโดนปิดก่อนคะแนนจะครบ 24 แล้วถ้าเราจะให้คะแนนลดเนี่ยในช่วง 90 วันเนี่ย เราอย่าทำผิดกฎซ้ำเพราะว่าซ้ำเนี่ยมันจะเริ่มนับ1ใหม่คราวนี้ในช่วงที่โดนหักคะแนนล่าสุดอ่ะ ให้บวกไปอีกประมาณ 3 เดือนในช่วง 3 เดือนนะห้ามผิดซ้ำถ้าผิดซ้ำเนี่ยมันจะเริ่มนับ1อีกรอบหนึ่ง ก็คือถ้าครบ90 วันเนี่ยคะแนนที่เคยโดนหักละเมิดเนี่ยก็จะโดนลดลงนะวิธีแก้ก็อาจจะต้องเบรกการอัพคลิปหรือว่าอะไรที่ทำผิดกฎเนี่ยให้หลีกเลี่ยงนะครับผม นี่ก็จะเป็นเรื่อง การหักคะแนนนะแล้วก็การตรวจสอบคะแนนในบัญชีนะครับผม